สวัสดีครับ ผมทนายภาคย์พิชาญ นกแลนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของจะฟ้องหย่าต้องมีเหตุให้ฟ้องหย่าตามกฎหมายนะครับ การที่เราต้องการจะฟ้องหย่าคู่สมรสของตนนั้นจะต้องเกิดมีเหตุหรือพฤติการอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ถึงจะนำมาเป็นเหตุฟ้องหย่าได้ครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงเหตุฟ้องหย่าตามที่กฎหมายกำหนด วันนี้ผมจึงสรุปเหตุฟ้องหย่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก มาให้ทุกท่านได้ทราบกันดังนี้ครับ หนึ่ง สามีหรือภรรยาเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันภริยาหรือสามี เป็นชู้หรือมีชู้ หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นประจำ อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ครับ สอง สามีหรือภรรยาประพฤติชั่ว ไม่ว่าความประพฤติชั่วนั้นจะเป็นความผิดอาญาหรือไม่ ถ้าเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความอับอายขายหน้าอย่างร้ายแรง ได้รับความดูถูกเกลียดชัง เพราะเหตุที่ยังคงเป็นสามีหรือภรรยาของฝ่ายที่ประพฤติชั่วอยู่ต่อไป ได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินควรในเมื่อเอาสภาพฐานะและความเป็นอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยามาคำนึงประกอบ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ครับ สาม สามีหรือภรรยาทำร้ายหรือทรมานร่างกายหรือจิตใจหรือหมิ่นประมาทหรือเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่ง หรือบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งนี้ถ้าเป็นการ ทั้งนี้ถ้าเป็นการร้ายแรงอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ครับ สี่ สามีหรือภรรยาจงใจทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกินหนึ่งปี อีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ครับ สี่ทับหนึ่ง สามีหรือภรรยาต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกและได้ถูกจำคุกเกินหนึ่งปีในความผิดที่อีกฝ่ายหนึ่งมิได้มิมิได้มีส่วนก่อให้เกิดการกระทำความผิดหรือยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดนั้นด้วย และการเป็นสามีภรรยากันต่อไปจะเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินควร อีกฝ่ายหนึ่งนั้นสามารถฟ้องหย่าได้ครับ สี่ทับสอง สามีหรือภรรยา ขออภัยครับ สี่ทับสอง สามีและภรรยาสมัครใจแยกกันอยู่ เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้โดยปกติสุขตลอดมาเกินสามปี หรือแยกกันอยู่ตามคำสั่งของศาลเป็นเวลาเกินสามปี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ครับ ห้า สามีหรือภรรยาถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นเวลาเกินสามปี โดยไม่มีใครทราบแน่ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร อีกฝ่ายหนึ่งนั้นสามารถฟ้องหย่าได้ครับ หก สามีหรือภรรยาไม่ให้ความช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งตามสมควร และทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นสามีหรือภรรยากันอย่างร้ายแรง ทั้งนี้ถ้าการกระทำนั้นถึงขนาดที่อีกฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนเกินควร ในเมื่อเอาสภาพฐานะ และความเป็นอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยามาคำนึงประกอบ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ครับ เจ็ด สามีหรือภริยาวิกลจริตตลอดมาเกินสามปี และความวิกลจริตนั้นมีลักษณะยากจะหายได้กับทั้งความวิกลจริตนั้น ถึงขนาดที่จะ ทนอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาต่อไปไม่ได้ อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ครับ แปด สามีหรือภรรยาผิดทันบนที่ทำไว้ที่ทำให้ไว้เป็นหนังสือในเรื่องความประพฤติ อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ครับ เก้า สามีหรือภรรยาเป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรง อันอาจเป็นภัยแก่อีกฝ่ายหนึ่ง และโรคมีลักษณะเรื้อรัง ไม่มีทางที่จะหายได้ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ครับ สิบ สามีหรือภรรยามีสภาพแห่งกายทำให้สามีหรือภรรยานั้นไม่อาจร่วมประเวณีได้ตลอดกาล อีกฝ่ายหนึ่งนั้นสามารถฟ้องหย่าได้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเหตุฟ้องหย่าตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับมีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ